สวัสดีครับผมนะครับช่อง SunNy นะครับวันนี้ผมจะมา บอกวิธีการ หางานเกี่ยวกับทางเรือทางน้ำนี่แหละครับ ซึ่งถ้าใครจะหางานทางอินเทอร์เน็ตหรือ หางานทางสื่อออนไลน์ต่างๆอย่างเช่น Facebook อะไรแบบเนี้ย มันจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่มันจะมีกลุ่มใน Facebook นะครับแต่ว่ามันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ถ้าอยากหางานเรือแบบจริงๆจังๆแบบเยอะแยะนะครับต้องมาที่เว็บไซต์ Google นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการหางาน เกี่ยวกับเรือนี่แหละครับใครอยากทำงานเรือนะครับก็มาทำขั้นตอนตามผมกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเข้ามาเว็บไซต์ Google นะครับผมแล้วก็ พิมพ์คำว่า หางานเรือ นะครับ หลังจากที่คุณหางานเรือเสร็จแล้วนะครับพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ นะครับคุณก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับคุณเห็นคำนี้ไหมครับ นี่ครับที่มันเขียนว่า ดับเบิลยู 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 ดอท Marinerthai ดอท เน็ต นะครับแล้วก็เนี่ยกดเข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับถ้ามันเข้ามาแบบนี้แล้วนะครับ นี่มันจะมีบริษัทเยอะแยะมากมายนะครับเช่น นาทาลินกรุ๊ปนี่แหละครับ นี่มันเป็นเหมือนอะไรอะเว็บบอร์ดอะครับมันเป็น Marinerthai เว็บบอร์ดนะครับผมนะแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างสุดเลยเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ไม่ต้องเลื่อนลงมาข้างล่างหรอก จะแล้วก็จะอ่านจะเห็นว่าบริษัทสยามลัคกี้มารีนนะครับรับสมัครคนประจำเรือนะครับอัปเดตเมื่อวันที่เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับมีแจ้งทั้งหมดเลยนะครับ วันนี้นะครับโพสต์ด้วยใครนะครับมีคนอ่านแล้วเท่าไหร่ตอบแล้วเท่าไหร่มีบอกหมดเลยนะครับเราก็กดเข้าไปเลยอันที่สองนะครับ แล้วแต่เลยครับจะเข้าเว็บไหนเอยจะเข้าบริษัทเรือไหนก็ได้นะครับ เข้าอันไหนก็ได้แล้วแต่นะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับเข้าอันที่สองนะครับเลื่อนลงมาข้างล่างเลยนะครับมันจะมีรายละเอียดต่างๆในการรับสมัครนะครับผมนะซึ่งบริษัทสยามลัคกี้มารีนเนี่ย ยกตัวอย่างนะครับอันนี้ก็คือผมยกตัวอย่างให้พี่ๆน้องๆได้ดูนะครับก็คือเขารับสมัคร สอง โอ นะครับสอง Officer แล้วก็ เอ บี ในท้ายแล้วก็ โอ แอล ก็ Oiler นะครับช่างช่างยนต์นะครับ ช่างน้ำมันอ่ะเออช่างน้ำมัน พร้อมลงเรือภายในเดือนพฤษภาคมอ่านี่ก็คือ เดือนนี้นะครับผมถ้าสนใจก็ติดต่อไปนะครับ ไปยังเบอร์โทรศัพท์นี้หรือไม่ก็ ไป ไปที่บริษัทเลยนะครับไปสมัครเลยนะ ก็นี่ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มามายกตัวอย่างอีกบริษัทหนึ่งนะครับ ก็นี่บริษัททิปโก้มารีนนะครับผม นะ ก็นี่ทิปโก้ก็รับสมัครเหมือนกันนะครับเกี่ยวกับเรือยางมาตอยนะครับ ก็ สอง โอ นะครับถือประกาศนียบัตรอะไรอะไรนะครับก็ดูคุณสมบัติตัวเองว่า สามารถสมัครตำแหน่งไหนได้บ้างนะครับก็ นี่เราก็หานะครับอย่างเช่นคนที่ต้องการหางานเกี่ยวกับ เป็นช่างอะไรพวกนี้ตำแหน่งล่างๆก็ ลองกดเข้าไปดูนะครับ แต่ละอันนะครับ อันนี้ก็รับสมัครกุ๊กนะครับ พ่อครัวบนเรือนะครับ แล้วก็อันนี้ก็นี่ก็คือกะลาสีนะครับผม นะอันนี้ก็คือ กะลาสีแปลว่าอะไรก็คือกะลาสีก็คือ อ่าช่างเคาะสนิมนะครับ เคาะสีทาสีบนเรือนะครับ ก็หานั่นแหละ หานี่มันจะมีหัวข้ออยู่ตรงนี้นะครับ นี่ก็คือหัวข้อของมัน เห็นหรือเปล่านะ นี่ไอ้ยาวๆนั้นคือหัวข้อของมันนะครับ ก็วันนี้ก็มี ทริคเล็กๆน้อยๆมาบอกแค่นี้นะครับ หากใครแบบว่าสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่กด Subscribe กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ซันมาแล้วจ้ะ